มาค่ะ มาล้างหน้ากันค่ะ การล้างหน้าคือสิ่งสำคัญที่สุดยิ่งกว่าการบำรุงผิวอีกค่ะทุกคน เวลาเราแต่งหน้ามาอย่างนี้นะคะ กลับเข้าบ้านถ้าแบบไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้หน้าแล้วนะคะ เราก็รีบเช็ดเมคอัพออกก่อนเลยนะหลิงก็จะใช้ eye remover เช็ดตาก่อนนะคะ นี่เพราะว่า eye remover คือน้ำมันค่ะ เราก็ต้องใช้น้ำมันเอาออก แต่ว่าเราจะใช้น้ำมันเนี่ยมาเช็ดทั้งหน้าไม่ได้นะคะ ไม่นั้นผิวก็จะอุดตันเป็นสิวอุดตันได้นะ อ่านี้นะคะก็เช็ดออกหมดแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราจะใช้ cleansing cone ตัวนี้เลยค่ะทุกคน นี่เจ้า cleansing cone ลูกรักนะคะ มันจะเป็น cleansing ที่มาในรูปแบบของเป็นการหมักหมักลดความมันก็ได้ด้วย เราลงไปตอนผิวแห้งๆแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นแบบว่ามันเป็นทั้ง cleansing แล้วก็เป็น scrub นะคะ scrub เบาๆ โดยที่ไม่บาดผิวเลยนะ เพราะว่าจะเป็นเม็ดบุกแบบเนี้ยแบบเม็ดบุกที่นิ่มมากๆแบบ soft ต่อผิวอ่อนโยนต่อผิวมาก แล้วเวลาเราใช้ตัวนี้นะคะ scrub เซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกทำให้เวลาเราทาสกินแคร์ทาครีมอะไรก็แล้วแต่มันจะลงผิว แต่ถ้าลูกค้าไม่ scrub เลยอ่ะเวลาเราเราทาพวกครีมบำรุงลงไปมันจะไปลงชั้นขี้ไคลโดนชั้นขี้ไคลกั้นเอาไว้นะคะ ตัวนี้คือดีมากๆ เราก็นวดตอนหน้าแห้งแบบนี้นะ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แล้วเราก็ใช้น้ำพรมแบบนี้ เอามานวดต่ออีก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ นี่ดูสิ นี่นะคะ หลังจากใช้ cleansing cone นะคะ คือแบบผิวจะแบบใสขึ้นเลย แล้วก็ผิวคือแบบนุ่มมากอะทุกคน คือแบบนุ่มจริงๆ ต่อด้วยตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือขาดไม่ได้ทุกคนต้องมีนะจริงเจลล้างหน้า Medileen นะคะ จะให้ดูเนื้อเจลจะเป็นแบบนี้ เป็นเนื้อเจลใสแบบนี้ เวลาเราแต่งหน้ามาเนี่ยจะใช้ประมาณห้าปั๊มนะคะ แต่ถ้าตอนเช้าตื่นมาเนี่ยจะใช้แค่ สองถึงสาม ปั๊มเท่านั้น ตัวนี้เนี่ยดูสิ เวลาเราล้างนะคะมันจะทำมันจะไม่ทำให้หน้าแห้งตึงเลยทุกคน คือมันจะมีความนุ่ม smooth ลื่นผิวมากๆ แล้วก็ไม่ได้แบบลื่นมันนะ คือมันดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญมันฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแต่งหน้ามาทั้งวันหรือว่าใส่แมสอบๆนะคะ มีสารฆ่าเชื้อแบคทีเรียแบบนี้เข้าไปนะจะทำให้สิวอุดตันไม่เกิด หรือถ้ามีก็คือจะเกิดได้น้อยลงมากๆเลยนะคะ เปอร์เซ็นต์จะน้อยมากๆ เพราะว่าเขาสามารถยับยั้งฆ่าเชื้อแบคทีเรียไปแล้วในช่วงข้ามคืนเรานี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวแบบที่เฮียก็ขาดไม่ได้ใช่ไหมคนถือกล้อง <laughs> จะบอกว่าต้องใช้เฮียถือกล้องนะคะ เพราะว่า มือถือพังไปแล้วเครื่องนึงนะ iPhone ที่ว่ากันน้ำนะคะ แต่ว่าเครื่องที่แล้วอัดคลิปล้างหน้าบ่อยมาก มือถือก็เลยเดี้ยงเลยนะคะอ่ะเอาให้ดูเป็นคร่าวๆนะคะ นี่นะคะล้างหน้าเสร็จก็จะรู้สึกสะอาดแบบนี้ทุกคืนเลยนะคะ ขั้นตอนการล้างหน้าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องโฟกัสนะคะ ตัวล้างหน้าจะต้องดีแล้วก็จะต้องล้างให้ถูกวิธีด้วยนะคะรองลงมาก็จะเป็นกันแดดต้องทาทุกเช้าห้ามขาด แล้วก็รองลงมาอีกก็คือการเลือกสกินแคร์ที่ปลอดภัยไม่มีสารเคมีมาเจือปนไม่ให้เราติดสารอีกนะคะ เพราะว่าเคยติดสารจนหน้าปลวกพังก็กว่าจะได้มาขนาดนี้คือไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เสียทั้งเวลาแล้วก็เสียเงินไปเลยนะคะ